เฮ้ย นี่มันเหรียญนี่นะ เงินใครเนี่ย โอเค โอ้ได้ค่าขนมแล้วเรา
นั่นน่ะอะไรเห็นไหม
เอาเงินของข้าคืนมา
โอ้ย โอ้ยทำไมเวียนหัวจังวันนี้ โอ้ยหน้ามืด ว่าจะกวาดขยะสักหน่อย โอ้ยไม่ไหวไม่ได้ทำแล้วสงสัยเนี่ย
ยายเป็นอะไรอะครับ
ยายว่าจะกวาดขยะใต้ต้นไม้สักหน่อยลูกมันรกเกินแล้วเนี่ยแต่เวียนหัวทำไม่ไหวแล้วเนี่ยหน้ามืดตาลายหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมกวาดได้เองครับยาย ผมว่างอยู่พอดีเลย
ขอบใจมากนะลูกนะเอาไม้กวาดไม้กวาดก็ใครจะขิดแล้วลูกถนอมมันหน่อยนะ
พี่ครับ
ถือด้านนี้ลูกไป โอ้ยขอบใจมากมากโอ้ยเวียนหัวตาลาย
โอ้โหแม่กวาดยายจะขิดแล้วเนี่ยโคตรน่าสงสารเลยดูดิ โอ้ยเพิ่งกวาดได้นิดเดียวปวดหลังจังเลยอ่ะ โอ้ย โอ้โหอะไรไม่รู้ เฮ้ย นี่มันเหรียญนี่นะ เงินใครเนี่ย โอเค โอ้ได้ค่าขนมแล้วเรา โอ้โหตั้ง25 บาทแน่ซื้อได้ตั้งหลายอย่าง แต่เอ๊ะของใครอ่ะ ช่างมันเถอะเอาไปอวดยายดีกว่า ยายครับ
อ้าวกวาดเสร็จแล้วเหรอเฟิร์ส
ยังครับแต่เนี่ยผมเจอเหรียญครับ
อ้าว เหรียญใครตกไว้อะเนี่ยลูก
ไม่รู้อะครับแต่ผมเห็นมันฝังอยู่ในร่องดินเนี่ยครับก็เลยหยิบมาเนี่ยตั้ง25 บาทอะ
โอ้ยถ้างั้นค่าขนมยายไม่ต้องให้แล้วนะน้องเฟิร์สได้ค่าจ้างไปแล้วเนี่ยลูก
โอ้โหยายคนละเรื่องกันเลยเนี่ยผมเจอเองนะครับเนี่ยดูสิ
เฟิร์สนี่เจ้ายายเป็นเฟิร์สยายไม่กล้าเก็บอะลูกเหรียญนะ คนโบราณเขาว่าเงินเจออย่าเก็บ ไม่รู้ของเงินปากผีหรือเปล่าหรือว่าของโบราณโบราณ ตอนไหนก็ไม่รู้อาจจะมีเจ้าของก็ได้นะลูกนา
โอ้โหยายนี่มันสมัยไหนแล้วเขาไปดวงจันทร์กันแล้วเนี่ย งั้นผมไปซื้อขนมก่อนนะครับยาย
เออเอาตามใจ
นี่ครับยาย ไปซื้อขนมมาแล้ว ดูสิ เงินเลยตั้ง15 บาทเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรจะเกิดขึ้นนี่
แล้วนั่นอะไรอ่ะโค้ดนั่นตามหลังน้องโค้ดมาน่ะลูก นั่นหันไปมองดิ
โอ้ยยายอย่าไปแกล้งอำผมเลยอะไรของยาย
นั่นอะไรเห็นไหม
เอาเงินของข้าคืนมา
ดูสิ ปีกะโหลกได้เรื่องแล้ว เฟิร์สเอาเหรียญกลับไปไว้ที่เดิมมาลูกไปเหลือกี่บาทแล้วเมื่อกี้เร็วๆเอาไปคืนเลยเฟิร์ส
งั้นเดี๋ยวฉันเอาไปคืนนะ
กลัว เป็นเงินปากผีเอาไปเลยไปคืนเออไม่เอาด้วยแล้วกลัว
ฉันเอามาคืนแล้วนะอย่าหลอกฉันเลย ไปดีกว่า